ค่ะเป็นธุรกิจที่จีนเขาสนใจแล้วก็บอกว่าช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทุนจีนเนี่ยเขามีความเคลื่อนไหวแล้วก็ติดต่อเข้ามายังคนที่เป็นเจ้าของอย่างต่อเนื่องเพื่อที่ต้องการที่จะมาเป็นผู้ถือหุ้นพอเมื่อเปิดประเทศปุ๊บเนี่ยธุรกิจขับเคลื่อนไปได้เขาก็จะมีกิจการอยู่ในมือของตัวเองซึ่งเรื่องนี้นะคะทางหอการค้าไทยจีนก็ชี้นะคะว่าถ้าหากว่าการลงทุนของชาวจีนเข้ามาลงทุนอย่างถูกต้องเนี่ยค่ะแล้วก็รัฐเข้มงวดบังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มประสิทธิภาพก็เชื่อว่าจะไม่ทำให้ธุรกิจไทยนั้นเสียเปรียบนะคะแล้วก็มองว่าปีนี้แนวโน้มการลงทุนของธุรกิจจีนในไทยจะเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะใน อี อี ซี ที่คาดการณ์นะคะว่าจะมีเงินลงทุนถึงแสนล้านบาทเลยทีเดียวค่ะแต่ว่าธุรกิจหนึ่งที่จีนเขาสนใจลงทุนนั่นก็คือเรื่องของโรงละครนะคะคุณผู้ชมอย่างโรงละครทิฟฟานี่พัทยาจังหวัดชลบุรีนี่เป็นหนึ่งในเป้าหมายของกลุ่มทุนจีนค่ะที่บอกว่ามีการติดต่อขอซื้อกิจการเพราะชาวจีนเขาชื่นชอบการแสดงแล้วก็ต้องการนำโชว์จากจีนผสมผสานกับไทยไปแสดงที่นี่นะคะเพื่อรองรับการเปิดประเทศผู้บริหารโรงละครทิฟฟานี่พัทยาชลบุรีให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวของเรานะคะไทย พี บี เอส เนี่ยค่ะบอกว่ามีกลุ่มทุนจีนมาติดต่อขอซื้อกิจการหลายครั้งแต่ก็ตอบปฏิเสธไปเพราะว่าบริษัทยังสามารถประคองธุรกิจให้ผ่านพ้นช่วงโควิด สิบเก้า ไปได้แล้วก็ระบุด้วยนะคะว่าทุนจีนที่เข้ามาขอซื้อกิจการรู้ว่าไทยเป็นเป้าหมายของนักท่องเที่ยวจีนแล้วก็ทั่วโลกถ้ามาทำธุรกิจในไทยก็น่าจะสร้างรายได้ได้ดีแล้วก็เชื่อว่ายังมีอีกหลายกิจการที่ทุนจีนติดต่อขอซื้ออย่างเช่นธุรกิจโรงแรมแล้วก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับการแสดงแบบนี้นะคะและถ้าหากว่า สมมุติว่าเจ้าของกิจการเขาตัดสินใจขายเนี่ยก็อาจจะทำให้จีนเนี่ยเข้ามาลงทุนมากขึ้นอย่างที่มีการคาดการณ์กันค่ะ
คุณจ๋าเองก็เคยเจอแบบหลายคนเข้ามาติดต่อเพื่อซื้อ บางคนบอกว่าเพื่อเซ้ง เซ้งทำกี่ปีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้เราทำ operation แต่ว่าต้องเขาหาธุรกิจ เออเขาหานักท่องเที่ยวจีนมาให้ แต่ให้เราเป็นโอเปอเรเตอร์ มีอย่างเงี้ยก่อนเปิดโควิด เออเปิดเปิดประเทศปีที่แล้ว แต่ปีนี้มีแบบมาซื้อเลย ขอซื้อเป็น เป็นแบบ เป็นเจ้าของ เออต้องเกินห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราก็จริงๆเราไม่ได้พร้อมที่จะขาย
ขณะที่ประธานหอการค้าไทยจีนยอมรับนะคะว่ากลุ่มทุนจีนที่เข้ามาลงทุนในไทยมีหลายกลุ่มค่ะซึ่งกลุ่มที่เข้ามาลงทุนไม่ถูกต้องหรือว่าเป็นนอมินีอย่างในพื้นที่เยาวราชไม่ใช่กลุ่มทุนใหญ่นะคะเป็นกลุ่มคนจีนรุ่นใหม่ที่มีเงินทุนแล้วก็เทคโนโลยีจะต้องการเข้ามาซื้อกิจการต่อจากคนไทยเชื้อสายจีนที่ไม่รับช่วงต่อจากบรรพบุรุษบรรพบุรุษนะคะดังนั้นไทยควรบังคับใช้กฎหมายที่เกี่ยวข้องอย่างเข้มงวดเพื่อให้ทุนจีนกลุ่มนี้เข้าใจกฎหมายการลงทุนในไทยอย่างถูกต้องค่ะ
กฎหมาย พาณิชย์นี่แหละที่จะต้องเข้ามาดูแล
ใช่ครับ ใช่ครับเกี่ยวกับ การลงทุนแล้วก็กฎหมายวีซ่า
ค่ะ
ใช่ไหมวีซ่าคุณจะวีซ่ายังไงนะ วีซ่านักท่องเที่ยวคุณให้อยู่นานยังไง ใช่ไหม แล้วไอ้กฎหมายแรงงาน ต้องออกว่ายังไงไม่ใช่หนึ่งปีต่อทีอย่างเนี้ยใช่ไหมฮะแล้วตอนนี้เนี่ยที่เข้ามาได้ง่ายสุดเนี่ย นะก็คือว่า บางการค้าที่เมื่อกี้ผมได้พูดไปเนี่ย ลูกหลานไม่ทำ หนึ่งละใช่ไหมฮะเพราะลูกหลานก็เรียนจากต่างประเทศมาบางทีก็ไม่เอาละ
ก็ขายกิจการ
ขายกิจการก็มี
พอลูกหลานไม่ทำไม่สืบกิจการต่อก็อาจจะเป็นจังหวะที่ทำให้ชาวจีนนี่เข้ามาถือกิจการต่อได้แล้วก็ประกอบกับช่วงโควิด สิบเก้า ด้วยนะคะส่วนกลุ่มทุนจีนที่ลงทุนในโรงแรมอสังหาริมทรัพย์คุณณรงค์ศักดิ์บอกว่าปีนี้ก็มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นค่ะแต่ว่ากลุ่มนี้เขาจะลงทุนอย่างถูกต้องตามกฎหมายมีสัดส่วนการถือหุ้นไม่เกินร้อยละสี่สิบเก้าอันนี้เป็นไปตามกฎหมายการถือหุ้นของต่างชาติที่จะมาลงทุนในไทยก็ถ้าหากว่าทำตามกฎหมายก็เชื่อว่าจะไม่กระทบต่อธุรกิจในไทยนะคะแล้วก็จะเป็นการเอื้อประโยชน์ทั้งตลาดเทคโนโลยีแล้วก็เงินที่จะเข้าสู่ในระบบด้วยนอกจากนี้ในปีนี้นะคะจะเห็นการลงทุนจากจีนเพิ่มขึ้นค่ะหลังจากจีนเปิดประเทศโดยเฉพาะในพื้นที่ อี อี ซี ทั้งในจังหวัดระยองแล้วก็ชลบุรีเบื้องต้นคาดว่าจะมีการตั้งโรงงาน สองถึงสาม แห่งเป็นอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็ยางล้อรถยนต์มีเม็ดเงินลงทุนไม่ต่ำกว่าแสนล้านบาทก็เชื่อว่าจะช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้ฟื้นตัวได้นะคะแต่ก็ยอมรับด้วยเหมือนกันว่าปัจจัยที่กังวลก็คือกระแสทุนจีนที่เป็นสีเทาอันนี้ก็ไม่อยากจะให้คนไทยเหมารวมทุนจีนทุกกลุ่มเพราะว่าจะมีผลต่อภาพลักษณ์ของคนจีนที่มาลงทุนในไทยเองแล้วก็อาจจะมีผลต่อความสัมพันธ์ระหว่างไทยจีนในอนาคตด้วยนะคะ
อืม
นี่เป็นเสียงสะท้อนของนักลงทุนชาวจีนที่เขาเข้ามาลงทุนในไทยค่อนข้างที่จะยาวนาน
อืมครับ
ถ้าทราบกันดีก็ถือว่าจีนเนี่ยเป็นนักลงทุนระดับต้นๆเหมือนกันนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยจีนเองก็หายใจลดต้นคอญี่ปุ่นแล้วเพราะว่าบางช่วงเนี่ยค่ะก็เข้ามาลงทุนมีเม็ดเงินลงทุนเนี่ยแซงหน้าญี่ปุ่นไปซะอีกนะคะ
ครับคือการเข้ามาของทุนจีนเองเนี่ยคือมีสองประเด็นประเด็นแรกคือมาแบบถูกกฎหมายหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
ค่ะ
สองคือคนในประเทศได้ประโยชน์อะไรมากน้อยแค่ไหนจากทุนจีนคืออย่างกรณีเรื่องของการลงทุนในโรงแรมภาพก่อนหน้าโควิด
อืม
สิบเก้า บ้านเราอาจจะยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาในประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศมันเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วที่น่าสนใจก็คือเวลากลุ่มทุนจีนเข้าไปซื้อรับ
ค่ะ
ครับ
ช่วงต่อโรงแรมจากเดิมเนี่ยเป็นเจ้าของคือคนในประเทศนั้นๆนะครับแต่พอกลุ่มทุนจีนซื้อเข้าไปเวลาไปขายในแพลตฟอร์มสองแพลตฟอร์มระหว่างแพลตฟอร์มที่ขายทั่วไปกับแพลตฟอร์มที่เป็นของชาวจีนเองเนี่ยราคามันจะต่างกันค่อนข้างมาก
อืม อืม
ดังนั้นก็จะทำให้การขายตรงของโรงแรมหรือว่าแพลตฟอร์มต่างประเทศเนี่ยราคามันจะสู้ไม่ได้
ค่ะ
อืม
เช่นถ้าเกิดว่าสมมติตั้งราคาห้องไว้ หนึ่งพัน บาทถ้าเป็นแพลตฟอร์มจองโรงแรมของจีน ถ้าเป็นโรงแรมของชาวจีนเองเนี่ยราคามันอาจจะถูกกว่ามากถึง
ค่ะ
เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
คือถูกกว่าค่อนข้างมากทำให้คนเนี่ยตัดสินใจไปเลือกแพลตฟอร์มของจีน สุดท้ายแล้วคนในประเทศหรือว่าคนที่เป็นเจ้าของเดิมจะได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหนนี่ก็เลยเป็นคำถามตัวใหญ่มากๆเลยนะครับอืม
อืมค่ะ
อืมกลายเป็นว่าคนในประเทศได้ประโยชน์น้อยกว่า
ครับ
อืม
อืม